สวัสดีค่ะแฟนเพจหุ้นมหากาพย์ทุกท่านค่ะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตทิศทางแนวโน้มราคาทองคำกันอย่างต่อเนื่อง วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด เอ่อ ก็มาดูกันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างแรกเนี่ยอยากให้ดูที่ราคาทองคำจากที่อันนี้มันเป็นกราฟราย day จากที่เมื่อวานเนี่ยราคาทองคำเนี่ยพยายามปรับตัวขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง หกสิบสาม เนี่ยนะคะ เอ่อ ปรากฏว่ามันก็ไม่สามารถที่จะยืนอยู่ได้ก็มาปิดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เอ่อ ปิด ปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ซึ่งต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเรายังไม่เห็นราคาทองคำเนี่ยยืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ได้ เราก็ยังไม่เห็นราคาทองคำเนี่ยที่จะวิ่งไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ตามที่เรามองไว้ เมื่อคืนเนี่ย เอ่อ มันมีการปรับตัวลดลงของบอนด์ยิลด์ซึ่งทำให้ราคาทองคำมันปรับตัวกลับขึ้นไปนะคะ ก็อันนี้เป็นกราฟที่จะแสดงให้อยู่ถึง สาม asset ที่จะมาเทียบกัน เพื่อสะท้อนถึงราคาทองคำก็จะมีราคาทองคำ ราคา bond yield แล้วก็ราคา dollar index จะเห็นได้ว่าราคาทองคำที่อยู่บริเวณเส้นสีเหลืองๆเนี่ยมันมักจะแปรผกผันกับราคา bond yield เพราะฉะนั้นเมื่อคืนเนี่ยพอราคา bond yield มันปรับตัวลงมาเนี่ยราคาทองคำก็ขึ้นไป แต่พอราคา bond yield เนี่ยกลับมาในทิศทางที่กลับตัวขึ้นมาอีกครั้งราคาบอราคาทองคำก็ปรับตัวลง นี้เรามองอย่างไรต่อ เพราะถ้าไม่มองภาพย่อยเนี่ยเราเริ่มเห็นโดจิใน time frame สี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็คิดว่ามันก็ยัง sideway อยู่ในกรอบ แถวๆนี้ ถ้ามันทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ไปได้ เราก็จะเห็นการขึ้นทดสอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่ตอนนี้อยากให้ดูในจุดที่สำคัญก็คือว่าถ้ามันไม่สามารถที่จะไปได้ แล้วก็หลุด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด เนี่ย มันก็จะลงไปทดสอบ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ วันนี้เราจะทำยังไง ก็แนะนำว่าใน ในภาวะเช่นนี้เนี่ย ให้ออกจากตลาดแล้วก็มาดูดีกว่า คือให้ดูว่าถ้าขึ้นไปเนี่ย เพราะว่าขึ้นไปเนี่ย มันถ้ามันขึ้นไปบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือว่าจะขึ้นไปได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เนี่ย มันก็เป็นแค่ technical rebound ซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยเป็นจุดที่น่าจะเข้าไป short แต่ว่าถ้ามันยัง sideway ในกรอบเนี่ยมันก็ยังทิศทางยังไม่ชัดเจนแน่นอน หรือว่าเราจะลงไปรอที่จะ long เพื่อจะเล่น rebound บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญน่าจะเป็น strategy ที่ดีกว่า สำหรับทองคำ ตอนนี้เรามาดู เอช ห้าสิบ เอช ยี่สิบเอ็ด กันบ้าง เอช ห้าสิบ เอช ยี่สิบเอ็ด เนี่ยให้ภาพที่ไม่ได้แตกต่างจากทองคำเลย คือการ sideway เราจะเห็นได้ว่าใน time frame หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเนี่ย มันยก low แล้วก็ยก high ขึ้นไปเรื่อยๆ วันนี้เนี่ยมันมีจุดที่สำคัญก็คือว่า ตอนนี้เนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะกลับทิศทางหรือเปล่า คือว่าถ้ามันทำ low ใหม่เนี่ย ก็ต้องเฝ้าระวัง แต่ถ้ามันยังยก high ยก low ไปเรื่อยๆ ก็คือเป็นการ sideway up ขึ้นไป เพราะนั้นวันนี้เนี่ยโดยสรุปแล้วทั้งสอง axis ก็คือทั้งทองคำ และก็ เอช ห้าสิบ เอช ยี่สิบเอ็ด หรือ เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ย มันอยู่ในภาวะ sideway ทั้งคู่ ก็ราคาทองคำก็มองว่าถ้าย่อ ไปในกรอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด แล้วไม่หลุดเนี่ย ก็ให้เสี่ยง long แล้วก็ขึ้นมาปิดไป เล่นสั้นๆไป แต่ทางที่ดีถ้าเราไม่ได้เป็นนักเทรดขนาดนั้นเนี่ย ออกจากตลาดมาดูดีกว่านะคะ ส่วน เซ็ต ห้าสิบ Index Future ก็ให้ภาพเดียวกันก็คือบริเวณนี้เนี่ยเสี่ยง long แล้วก็มี stop loss นะคะ ถ้ามันหลุดบริเวณ เอ่อ เก้าหกสามจุดห้า ก็ให้ออกไปก่อน แต่ถ้ามันไม่หลุดเนี่ยมันก็ยังเป็นการ sideway up ขึ้นไปนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับแฟนเพจทุกท่านที่คอยติดตามรับชมรับฟังเพจหุ้นมหากาพย์ มาโดยตลอดก็จะมาอัปเดตให้อย่างทุกวันอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ